ไม่ค้านสายตาพระเอกคนนี้ได้คว้ารางวัลหนุ่มเจ้าเสน่ห์มหาชนได้สำเร็จ เป็นนายแบบและนักแสดงชาวไทยสังกัดสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีช่อง สาม มีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร โดยเริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้างจากผลงานโฆษณา King Power สำหรับนาย ณภัทร เสียงสมบุญ ล่าสุดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หนุ่มนายได้เข้าร่วมงานประกาศรางวัล ที วี Pool Star Party Return and Reborn งานนี้หนุ่มนายสามารถคว้ารางวัล แฮชแท็ก หนุ่มเจ้าเสน่ห์มหาชนมาครองได้สำเร็จ โดยเจ้าตัวนั้นได้โพสต์ภาพพร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณสำหรับรางวัล แฮชแท็ก หนุ่มเจ้าเสน่ห์มหาชน จาก ที วี Pool Star Party Retire and Born นะครับ หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีมากมาย คู่ควรกับรางวัลนี้มากๆครับ Congratulations สวัสดีครับ แฮชแท็ก หนุ่มเจ้าเสน่ห์มหาชน ทำไมไม่บอกเลย อยากไปด้วยนะเนี่ย ยินดีด้วยค่ะ Love Love ครับ ยินดีด้วยครับหลานชาย น่ารักที่สุดหนุ่มน้อยเจ้าเสน่ห์คนนี้